สวัสดีครับ นี่เป็นปูทองหลางนะครับ เครื่องก็จะมีพริกหยวกพริกชี้ฟ้าต้นหอมครับ หอมใหญ่แล้วก็เนยแล้วก็พริกไทยดำนะครับ ถ้าไม่ทอดนึ่งก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละบุคคลเลยนะครับ ผมทอดก้ามก่อนนะครับ ก้ามเขาค่อนข้างจะสุกยากนิดนึงนะครับ พอลงไปสักพักครับ ส่วนเนื้อครับลงไปครับ ทอดให้เขาสุกเลยนะครับ ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาผัดกันนะครับ นี่ครับเครื่องลงไปครับ ปูลงไปครับ น้ำซุปครับ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสชาติกันนะครับ ปรุงรสชาติผมจะใส่นี่ครับพริกไทยป่นด้วยนะครับ แล้วก็ชูรสนะครับ น้ำตาลครับ น้ำมันหอยครับซีอิ๊วดำครับ ขาดเหลือเติมได้ครับรสชาติครับ เมื่อสักครู่ผมเติมน้ำปลาไปด้วยนะครับ พอรสชาติได้แล้วนะครับ ผมจะใส่แป้งมันด้วยนะครับ เป็นแป้งมันฮ่องกงนะครับ ผมใช้แป้งมันฮ่องกงนะครับนี่ครับ ให้น้ำเขานะครับ เคลือบกับปูนะครับเนี่ยครับ ปูทองหลางผัดพริกไทยดำครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ สวัสดีครับ